สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านสหายสายเขียวทั่วโลกครับ วันนี้ลุงจะพา FC ไป ลงเบ็ด ปลาช่อนปลากด คิดว่า น้ำเขื่อนจ่อมาแล้วทางนู้น วันนี้ก็จะมีเหยื่อ เดี๋ยวได้ดูเหยื่อวันนี้มี เปลี่ยนเหยื่อใหม่นะไป กำลังเกี่ยวเสียบเหยื่อ วันนี้ลุงจะมาโชว์เหยื่อ ปลาหมึก นะครับให้ FC ที่ชอบลงหาปลาช่อนตามนาด้วยวันนี้มาลงทุ่งนา อันนี้น้ำเขื่อนกำลังท่วมขึ้นมาแล้ว เนี่ยกลางทุ่งนาครับสหาย นาข้าวล้วนๆ สังขบุรีเรายังทำนาข้าวได้ เยอะอยู่นะ FC มีโอกาสมาเที่ยวตก ตีปลาช่อนที่สังขะก็ได้นะครับ อันนี้หมึก เหยื่อหมึก พอเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปลง เนี่ยตามคันนาเนี่ยนะสักพัก เกี่ยวเหยื่อก่อน เดี๋ยวเจอกัน แมงลิ้นหมา <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะ มาดูตอนเช้าอันนี้ลงทั้งคืนไว้ก่อนนะ FC เดี๋ยวเช้าจะพา FC ของลุงมาเที่ยว ดูเบ็ดตอนเช้าบรรยากาศ ตอนเช้าเป็นยังไงนะ ต้องทำตำหนิไว้หน่อยนะมือ ก็มาลงไว้ทั่วเลย เนี่ยประมาณ50หลังทั้งหมด แสงอาทิตย์ ดูแสงอาทิตย์กำลังแทงตา กำลังแจ่มเลยบรรยากาศ ที่นี่ก็ ทุ่งนาข้าวสังขบุรีนะครับอันนี้ลงเบ็ดปลาช่อนดักไว้เรียบร้อยแล้วนะแมงลิ้นหมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็จะพา FC ของลุงมาดูเช้าๆพร้อมกันว่าบรรยากาศ จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งเช้าเจอกันนะครับเดี๋ยวมาดูเบ็ด โอ้ย ขมเลยเห็นไหม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ FC เช้านี้มาดูเบ็ด เหมือนเดิม ไม่กิน ตรงนี้แหละ ดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มาแล้วครับท่าน FC จ๋า เล่ๆๆลูกป๊อป <laughs> อ๋อเกาะตรงนี้เอง ลูกป๊อปลูกป๊อปเอาตัวเล็กไปก่อนหนึ่งตัวเปิดประตูมาเลิก สวด เอ้ยไปนู้นละอ่ะ กินบนเลิกด้วยมั้ย โอ้ยลึกอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่โอ้โหตัวนี้ของจริง ลึกด้วย นี่มาครับแหละ มา ครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ใส่ไว้งั้นแหละ แก้ไม่ออกแก้ที่จริงๆนะ สองตัวคอหล่อวันนี้ ได้มาสองตัว FC ครับ ในหม้อหนึ่ง สำหรับคลิป ล่าปลาช่อนกลางทุ่งนา ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกริ๊งกริ๊งกริ๊งขอบคุณครับผมขอบคุณ FC ที่รักทั่วประเทศไทยครับ สวัสดีครับโอสุรไสคุกกาดีบิงกลาบาสวัสดีกุ๊กกุ๊กคะเนี่ย สำบายดีพี่น้องป้องไปสลามอะลัยกุม